คุณไม่ใช่คนแถวนี้ใช่หรือเปล่า เพราะฉันไม่คุ้นหน้าคุณเลย
จังหวัดการแสดงจากนางเอกพี่พีรยา
เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ
เป็นคนกรุงเทพเหรอคะ
หงส์เงินครับแล้วก็พระเอกหมอลำของเราครับ
ไม่ครับไปเรียนเฉย
ไปเรียน
พระเอกหมอลำของเราน้องวินเนอร์ครับท่านผู้ชมครับเดินทางเข้าพระเข้านางครับ
ๆใช่ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ฉันมีชื่อว่านิดจ้ะ ส่วนคุณล่ะคะชื่อว่าอะไร
ชื่อเกรียงศักดิ์ครับ
เกลียงศักดิ์
เกรียงศักดิ์โอ้ชื่อเพราะจังเลย
รู้สึกถูกชะตา
หลบหลบ
กับคุณนิดยังไงก็ไม่รู้ครับ
ถูกชะตาจริงหรือเปล่า
ตั้งแต่ EP ที่แล้วแล้ว
โอ้โหไอเนี่ยเพ้อทั้งคืนเลย
แบกรักมานาน มานานแสนนานเกินทน อ้างว้างเดียวดายอย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งง้อยเหงา
ไม่ต้องตื่นเต้นนะ
เห็นมีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเวลา
แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทน เฝ้าเลี้ยวหาใครสักคน จวบจนมาพบพี่ยา แรกเจอก็คิดฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา เหมือนใจรู้ว่า คนนี้ชะตาต้องกัน
เป็นผีได้ไหม
โอ้โหเป็นผีได้ไหม
พี่นาได้ไหม
ที่จะเต็มใจ รับรักผู้ชายอย่างฉัน
ไงก็ยังแสนหวาน
เหมือนเราที่หมักไว้นาน ช่างหวานจับใจ
แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกิ้งกอกหลอกใคร
ถ้าหากเธอยินดี จะพี่หมดดวงใจ
ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน
บทเข้าพระเข้านางครับ
เป็นพี่ได้ไหม
พี่นาได้ไหม
พี่จะเต็มใจ รับรักผู้ชายยโส
โอ้โหยาโส
เก่าเก็บแค่ไหน แต่ย ยังไงก็ยังแสนหวาน เหมือนเราที่หมักไว้นานช่างหวานจับใจ
แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกิ้งกอกหลอกใคร
ถ้าหากเธอยินดี จะพี่หมดดวงใจ
น้องเพลงไปไหนวะเนี่ย
ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน
เฮ้ย
การเข้าพระเข้านางของศิลปินฝ่ายหญิงและชายและวินเนอร์ครับ
เฮ้ยก่อนสองไปรับรางวัลเฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวอะไรพี่
กูเห็นนะกูเห็นนะ
เห็นอะไรไม่ได้ทำอะไรมุมกล้อง
ไม่มุมเลยกูเห็นนะ รับรางวัลก่อน
มันเป็นมุมกล้อง
เอาวะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับที่มอบรางวัลให้กับน้องพีครับแล้วก็น้องวินเนอร์ครับขอให้โชคดีนะครับขอให้มีชัยครับ
นะ ขอบคุณแฟนคลับพี่วินเนอร์ด้วยนะ
เฮ้ยใครเอาน้องเพลงกูไปไหนวะเนี่ย
ขอบคุณมากๆครับ
กูจะเกี่ยวกับน้องเพลงซะหน่อย
ขออนุญาตรับรางวัลครับพี่
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับน้องวินเนอร์ด้วยนะครับพี่ๆแม่ๆแฟนคลับจากน้องวินเนอร์ครับขอให้โชคดีมีชัยครับ
รับรางวัล ครับผม
อีกสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาพบกันครับกับหมอลำสวยลิเกสาวนะแพรวพราว
น้องพีน้องพี
ขอบคุณนะคะ
แสงทอง ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบกับศิลปินทีมงานด้านหน้าด้วยนะครับ
ขอบคุณแฟนคลับพี่เนอร์นะ
ขอให้โชคดีครับร่ำรวยครับขอบคุณมากๆนะครับ
จับไว้ก่อนลูก
อีกสักครู่พบกับน้องซันวงศธรครับและอีกไม่นานเกินรอครับหมอลำสวยลิเกสาวครับแพรวพราวแสงทองด้านหลังเวทีนะฮะมาแล้วครับ
ขอบคุณ
ไอ้หนูประคองหัวไว้ก่อนลูกอย่าเพิ่งให้หัวหลุดนะวันนี้เราเป็นพระเอกไม่ใช่พระโจ๊ก เออทำไมของเขาสีแดงทำไมกูเขียวปีเลยวะ
ขอบคุณมาลัยจากแม่แม่บ้านฮักหนุ่มรอนทนะครับแล้วก็มาลัยจากบ้านฮักวินเนอร์ด้วยนะครับ
เบนซ์
ครับ
ของเบนซ์ยังไม่สุก
ของคนอื่นยาวๆกูสั้นเป็นหางหมาเลย
ขอบคุณครับแม่
รอสัก2 เดือนเดี๋ยวสุกแน่เป็นสีแดง
ขอบคุณนะครับ เมื่อกี้เป็นแค่มุมกล้องครับพี่เบนซ์
ขอบคุณ
มุมกล้องเหรอแม่มี
ใช่
เดี๋ยวนะตอนซ้อมไม่กล้าขนาดนี้แล้วเนี่ย
ใคร ฮะ ใช่ไง ไอ้นี่
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
แม่มีใครมีใครมีแบงค์พันแรกแบงค์20ผมบ้างไหมฮะ
แม่ๆของพี่วินเนอร์นะคะ พี่เบนรับรางวัล คุณคะ
ครับ
พอดีว่าฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะแม่รอฉันอยู่
เอาไปแล้วเหรอ
ฉันกลับก่อนนะ
เอาเธอจะรีบไปไหนล่ะ
มีโอกาสได้เจอกันอีกนะ
อ้าวดูสิ
เอาพี่
บอกรักแรกเจอเสร็จ
ไวเลย
ตามดิพี่
ความเป็นกิริยาของหญิงก็เดินหนีรับรางวัลหน้าเวทีก่อนนะฮะ น้องวินเนอร์ครับน้องเบนซ์นะ ขอบพระคุณนะครับน้องพีรยาครับน้องพีรยารับรางวัลหน้าเวทีน้องพีรยา รับรางวัลหน้าเวทีก่อนนะครับ ขอบคุณที่มอบรางวัลให้กับน้องพีรยาด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณครับ ขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอให้โชคดีครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
ไป ไปทางเดียวกัน
ฝ่ายชายบอกรักฝ่ายหญิงก็ต้องรีบไปหาแม่ก่อนยังไม่ได้บอก